ครับสวัสดีครับมีเจอมาครับวันนี้นำมาตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นเหล็กนะครับแช่นมร้านกาแฟนะมีปัญหา เสียบปลั๊กทำงานนะครับแต่คอมเพรสเซอร์มีเสียงดังนะครับ โอเคนิดนึงนะ ประตูเดียวนะครับ ได้ดูกระแสเอานะครับ ดูตรงนี้เลย โอ้จับตรงนี้เลยนะจะได้ดูเห็นชัดๆ210 โวลต์นะจะดังนี้นะครับ กระแสปกตินะ 0.6 โอเค การนี้ก็คือ นี่นะดูจากเพจนะครับคอมร้อนจัดนะครับ เบอร์หายนะเดี๋ยวต้องดูอีกเครื่องหนึ่ง ท่อนี้ก็น่าจะร้อน บางทีก็เกิดจากนี่นะครับเทอร์โมสตัดตอนนี้ไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวลองปล่อยน้ำยาดูก่อน คือคอมพังนะครับ ปล่อยน้ำยากัน น่าจะเดินแล้วมันไม่มีเทอร์โมไม่ตัด อย่างนี้บางทีสาเหตุคอมร้อนจัดก็เกิดจาก ตันในระบบก็มีแล้วก็ เทอร์โม ไม่ตัดนะครับ เป็นไปได้2อย่าง เลยทำให้คอมน็อกนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยน้ำยาออกให้หมดก่อนแล้วก็เสียบปลั๊กรันตัวเปล่าดูอีกทีนะครับดังไหม ยาหมดแล้วฮะลองเสียบปลั๊กดูอีกทีนะยังดังอีกไหม มากลิ้นคอมมันน่าจะดัง ดังเหมือนเดิมนะฮะ กระแส 0.17 โอเคมีปัญหาคอมเพรสเซอร์แน่นอนนะครับ ชัวร์ โอเคครับแล้วก็คอมเพรสเซอร์มาแล้ว เป็นเบอร์นี้นะครับ QD 30 HG นะครับ R 3 CA นะครับ แล้วก็เทอร์โมสตัตก็เบอร์นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอเชื่อมกันนะครับ ถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาก่อน แล้วก็เทดูน้ำมันก่อนถ้าน้ำมันดำก็ต้องล้างระบบถ้าไม่ดำก็ ใส่คอมตัวใหม่ได้เลยนะครับ ถอดคอมเพรสเซอร์ออกนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ใช้ประแจเบอร์10นะครับบล็อกเบอร์7เบอร์10ถอดออก overload กับรีเลย์สตาร์ทก็อย่างนี้นะ PTC สตาร์ท โอเค ถอด มาแล้วครับเดี๋ยวต้องเทดูน้ำมันคอมนะครับในแก้วกาแฟนี่นะ
ดามใช่ไหมคะแต่ว่าทางลูกค้าไม่ได้แจ้งหมวดบาร์นะ
ดูน้ำมันหน่อยน้ำมันดำหรือเปล่านะ
อ๋อของหมวดบาร์ใช่ไหมคะว่าเป็นเซตนั้นมีอะไรบ้าง คุณปอนรบกวนนิดนึงจ้าเป็นนี่ท่านเหนือติดอีกสองหัวค่ะลูกค้าบอกว่าพอจะเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม
ลองเทก็ ไม่ดำนะครับ ใสนะครับ
คือนั่นแหละที่ไปติดหมวดบาร์
ถ้าใสอย่างนี้ก็ไม่ต้องนะครับไม่ต้องไล่ระบบอะไร
มันค้างอยู่อีกสองหัวค่ะ
ก็คือไม่ตันไม่อะไรนะ โอเคครับเดี๋ยวใส่
งั้นหนูทำความอีกทีก่อน
เชื่อมวาล์วบริการจุดนี้แล้วก็ใส่คอมเพรสเซอร์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ
ที่จะทำส่งมาให้
ตัวนี้ต้องไล่น้ำมันออกตรงนี้นะจะมีท่อโลนี่จะมีน้ำมัน ค้างนะครับ
หรือว่าถ้าไม่ได้พรุ่งนี้
ก็ระวังตัวนี้บาดมือตรงนี้นะเนี่ย ขอบนี่บาดมือ นี่จะได้แผลนะฮะระวัง โอเคครับนี่ก็เชื่อมไปแล้วนะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้นะต้องใส่น้ำยาประสานระหว่าง ท่อเหล็กกับทองแดงนะตรงนี้ ตรงท่อไฮนะครับ นี่ท่อโลทีนี้ โอเค ระวัง พยึดน็อตนะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องเชื่อมแล้วก็ดัน นี่ก็ซับให้เย็นนะครับ เอาการก็เชื่อมข้างนอกค่อยเข้าไปนะจะง่าย เย็นก็ใส่สอน ตัวนี้ไม่ต้องขันสุดนะมันจะ ไอ้นี่มันจะใส่เกจไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยดัน ไม่ถึง ขันให้หน่อยเดียวเวลาเอาออกค่อยขันเข้าอีกทีนะครับ อ๋อกับฝาครอบ ฝาครอบจะเพิ่งน็อตยึดน็อตนะครับเพราะว่า นี่เสียบทีหลัง สีน้ำเงินเสียบเข้า ตัว PTC นะครับตัวสีน้ำตาลก็ overload ฝาครอบใช้อันเดิมนะครับ ใส่ก่อนยึดน็อตนะครับ จะง่ายถ้าใส่เข้าไปแล้วจะลำบาก โอเคแล้วก็ใส่กาวก็ยึดตรงนี้นะครับ ยึดใส่กาวก่อนแล้วค่อย ครอบทีนะครับ โอเคครอบฝาไปเสร็จครับ ยึดน็อตนะครับ ยึดคอมเพรสเซอร์ ใส่เกจ โลนะครับ สีเหลืองต่อทางน้ำยานะครับ ปิดเกจ ตัวนี้เปิดนะครับ เปิด vacuum ท่อ high ต่อ vacuum โอเคแล้วก็เสียบปลั๊ก โอเค vacuum 15 นาที โอเคครับ ความน่าจะโอเคแล้วดังแป๊กๆแล้วนะครับ ฟังเสียงคอมเพรสเซอร์ ติด low high ปลั๊กครับ เปิดถังน้ำยา โอเคดูเกจไม่ตกไม่อะไรนะครับ เปิดน้ำยาเข้าระบบดู เดี๋ยวค่อยเช็ครั่วดูทีก็ได้นะครับ โอเคตอนนี้80 psi นะครับ
กดเครื่องนี้ทำงานเอง
พอละ
พูดไปเล่น
เอ้า
80 พอนะครับ
กดปุ๊บไอ้เครื่องนู้นทำงานเลย
เดี๋ยว เช็ครั่วกัน โอเคเช็ครั่วนะ
เราต้อง force cleaning
ตัวไหนพี่
เช็คฟองน้ำให้
ล้างนี้ไม่ได้
น้ำยาสบู่ให้
ตัวไหนตัวนู้นอะ
ฟองสบู่นะฮะ
ล้างรายวันไม่ได้
ไม่ได้ force อย่างเดียว
ต้องฟอสอย่างเดียวถึงจะเด้ง ถ้าไม่งั้นพี่
โอเค
เรา
ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แล้วค่อยจับกระแสดูนะครับเดี๋ยวจับทั้งสองอย่าง
ถุงอะไรไปโดนยาพยุงวะ โอ้โหนะ
เสียตัวนี้จิบแอมด้วยแล้วก็โวลต์ตัวนี้ โวลต์แอมอยู่ ตรงปลั๊กด้วยนะครับ 0.7
แสดงว่าเครื่องนี้มัน มาใหม่ในเครื่องนั้นเนี่ย เพิ่งทำไปล้างตัวให้สะอาดสะอาด
0.7 0.6 นะครับ
นะ เพิ่งทำไปตัวนั้นเสียใหม่
ดู strainer ได้ร้อนไหมนะโอเคร้อนนะ ถ้าเย็นไม่ได้นะเย็นอาจจะตัน โอเค ก็ลงมาอยู่เนี่ย 0.5 0.6 เลยครับ ประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวรอดู test ความร้อนความเย็นที เติมหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ 06 โอเค อันนี้ก็รอจับความร้อนดูนะครับ นี่ก็วัดความร้อนข้างตู้นะครับ ตอนนี้ใส่กระแส ความร้อน 3.4 33.4 อยู่ กระแสก็ยังนิ่งนะครับ ตัวนี้ 0.7 โวลต์ก็ 225 โวลต์นะครับ
เอาถังน้ำขึ้นอ่ะ เรายัด ไอตัวมันหิ้วกันเนี่ยไว้เข้าไปข้างใน ถึงจะวางได้อยู่ เอาถังน้ำขึ้นไว้ข้างบน
ระหว่างนี้ก็รอ
ขวามือสุดเห็นไหมจะมีพวกมันนะ
อ๋อโอเค
เออแหละก็เอาถังน้ำขึ้นแล้วก็ยัดไอ้ตัวนั้นเข้าไปข้างในนิดนึงแล้ววางได้อีกตัวหนึ่ง
เลย
โอเควัดความร้อนนะครับ
ไปก่อนพี่เอ้ยพี่ไม่
39.1 นะตอนนี้
ไปว่างๆแต่ว่าผมไม่ได้วิ่งวินกลับเลย
เดี๋ยวจะย้าย เทอร์มิเตอร์วัดความเย็นแล้ว
เดี๋ยว
ไป
เรือก่อนเนี่ย เฮ้ยกลับบ้านเลยดีกว่า
กลับแล้ว ได้ไปขวดน้อยไปกลับเลย
เย็นก็เย็นเจี๊ยบแล้วนะตอนนี้
มีน้ำแข็ง
เรียบร้อย
ได้
วัดตรงนี้เลยนะครับ
น้ำแข็งเลย จริงว่ะ ไม่หมดเลยแต่ซื้อมาสองถุงเลย
รู้ว่าเย็นมากขนาดไหน
ใจดีหมด
หมดไหม
หมด
มันก็จะหลุดออกมาดีไหม
กินแบบนี้แหละ ก่อนจะกินทั้งวันนะ
วัดข้างบนนี้ก็ได้
เดี๋ยวนี้ กินหมด
แห้งไปหน่อย ถ้ามันราคาเท่าแตกนะโอ้โห
มันกิน
โอเคดูความเย็นถ้ามัน
เรา แค่นี้
ไม่ตัดก็จะเปลี่ยนเทอร์โมสตัทนะครับ
ปวดหัวแล้วไม่เอาเลย
พี่ลองหรือยัง ลองเจ้าอยู่ในค่ายอยู่
มันหมดอ่ะ แห้งอ่ะมันจะแห้งแบบ
มันเนี่ย
เนี่ยทำงานเนี่ย
วันนี้ทำงานก็ฟ้าฝนนะมาแล้วมาแล้ว เอาแน่ โอเคครับวัดความเย็นนะครับตอนนี้ เอา8องศานะครับ ตัดนะครับ ตอนนี้ตัดกระแสนะ ความตัดไปแล้ว นี่จะมาลองตั้งเบอร์1นะครับ อันนี้ตัดอยู่ เดี๋ยวจะต่อกี่องศา แต่ตัววัดโวลต์รวนแล้วครับ วัดโวลต์ช่างแมวรวนเลย รอดูก่อนจะต่อกี่องศานะ ตัวนี้ 1.8 โอเคครับตัดแล้วก็เริ่มทำใหม่นะครับ คือทำที่ 7.4 องศานะครับ เริ่มทำแล้ว อันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอเคตัดนะครับทีนี้ขึ้นมาตั้งเบอร์1เนี่ย เบอร์1นี่ต้องตั้งประมาณเบอร์2ก็พอแล้วมั้ง ถ้าจะเย็นนะครับ ตัวนี้ตัดอยู่นะ ถ้าเบอร์5จะเย็นมากเลยนะครับ นี่ท่อก็พอดีนะ ไม่เป็นน้ำแข็งนะครับ โอเคใช้ได้ รอประกอบอย่างเดียว โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับวันนี้ฝนกำลังตกหนักให้กทมก็นะฮะ บ่าย 3-4 โมงเย็นนะฝนกำลังตกลงพายุเข้านะครับ